สวัสดีครับ ผมป๋าเดย์เกษตรกรสี่ขาครับ ครับวันนี้ก็มาแชร์ข้อมูลนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ ในฐานะผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ ผมจะได้มีการแก้ไขการป้องกันหาแนวทางป้องกันนะครับ วันนี้ไปเจอทุเรียนนะครับ ผมที่มีปัญหาเรื่องของเชื้อราลงนะครับ แล้วก็ใบร่วงนะครับ จากนั้นก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ใบเก่าไม่เหลือเลยนะครับ แล้วก็กำลังแตกยอดใหม่นะครับ แล้วก็มีบางกิ่งนะครับที่แห้งก็มีนะครับ ทีแรกผมนึกว่าเป็นเฉพาะต้นที่ให้ลูกมาแล้ว เนื่องจากแบกรับลูกมากเกินไป แต่ว่ามีต้นเล็กด้วยนะครับ ที่ยังไม่ให้ลูกก็เป็นอาการเดียวกันนะครับ ก็ดูเหมือนกับต้นจะโทรมๆหน่อยนะครับผม ก็รอลุ้นว่ายอดที่แตกออกมาใหม่ตรงนี้นะครับ จะเป็นใบเพสลาดนะครับ ได้เยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับมีหลายต้นนะครับที่เป็นอาการเดียวกัน พอดีน่าจะเกิดจากช่วงที่ฝนตกบ่อยนะครับ ฟ้าไม่เปิดนะครับ แล้วก็เชื้อราลงแล้วก็เลยทำให้ใบเก่าๆร่วงหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่นี่นะครับผม นี่ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องอันตรายอีกเหมือนกันนะครับ ผมเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องเชื้อรานะครับสำหรับพื้นที่ที่ฝนตกบ่อย พื้นที่ที่ฟ้าไม่เปิดนะครับ นี่ครับ บางต้นก็แห้งทั้งต้นเลยก็มีนะครับ แห้งตายทั้งต้นเลยก็มีนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับมีวิธีการแก้ไขแนวทางการป้องกันการแก้ไขการรักษาก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็นำข้อมูลมาแชร์ประสบการณ์กันเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ส่วนท่านที่ชมใหม่อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม